สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ อีกคลิปหนึ่ง
มันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเดะ
มาดูพี่ปอยเก็บกระเจี๊ยบนะคะ ไปทำ ก็ได้เอาได้อยู่ เก็บกระเจี๊ยบไปทำน้ำกระเจี๊ยบนะคะ สดจากต้นตรงนี้นะคะ
อันนี้เก็บเอาได้
แต่ว่ามันเป็นป่าใหญ่แต่คุณลุงตัดทิ้งหมดนะคะ เหลือเฉพาะตรงนี้ เพราะว่ามันคุณลุงบอกว่าไม่มีใครเก็บสักที ความจริงแล้วมันเป็นสวนเลยนะ มันเกิดขึ้นมานะคะ เมล็ดมันร่วงลงไปมันก็เกิด แต่ว่ามันกีดขวางคุณลุงบอกว่าไม่ค่อยมีใครเก็บ
มันตาก
ไม่ค่อยมีใครกิน คุณลุงก็ตัดทิ้งหมดเลย เหลือนิดเดียวแค่นี้เองนะคะ
พรุ่งนี้จะต้มกระเจี๊ยบใบเตย
เออ ใช่ ต้มกระเจี๊ยบแล้วก็ใส่ใบเตยด้วย
พาไปดูใบเตย
แล้วก็อันนั้นด้วยพี่ปอย เอาขิงใส่ด้วยมันก็จะดีเนาะ หอมๆ
ต้ม
ไม่เข้ากันปะไม่เข้าพวก ถ้าขิงต้องข่าตะไคร้ใช่ไหม <laughs> เอาแล้วทำไมไม่ตัดล่ะคะ ดึงทำไมงอกงอกงอกอยู่ทำไมไม่ตัดล่ะ
ดึง
กรรไกรอยู่ในมือนี่
เก็บบ่ถูกวิธี
น้องไหมทอง น้องไหมทองก็มาช่วยเก็บทุกอย่างเลย มาช่วยทำงานทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ย ลูกแม่ปอยนะคะ มีลูกเป็นหมา แม่ปอยก็มีลูกเป็นหมา ยายก็เลยต้องมีหลานเป็นหมานะคะ ก็เก็บเอา กระเจี๊ยบที่ในสวนนะคะ จะไปทำน้ำกระเจี๊ยบใบเตยนะคะ ไปทำน้ำกระเจี๊ยบใบเตย เดี๋ยวพี่ปอยไปเก็บใบเตยด้วยเนาะ อันนี้นะคะ ดูพี่ปอยเก็บกระเจี๊ยบนะคะ ตอนนี้ ค่อยๆเก็บใจเย็นๆก็ได้นะคะ ตอนนี้ ดูสิน้องไหมทองได้ยินเสียงเด็กๆคุยกันก็ตามประสาเด็กเนาะ
อยากเล่น
เอออยากเล่น อยากเล่นกับเขาด้วย แล้วก็เวลาลูกเม่าออกก็มีเม่าลูกเม่าเยอะ แต่ว่าลูกเม่าปีนี้มันออกผ่านไปแล้วนะ ไม่มีคนสนใจเก็บเลย
ต้องมาเก็บกิน
ไม่มีใครมีเวลามาเก็บไปทำน้ำ
เชอรี่
ผลไม้เลย
เชอรี่ก็ออก เยอะแยะ
ใช่ เชอรี่ป่าก็ออกเยอะ
เพราะ อันนั้นยิ่งเยอะอะไรนะ มะม่วงหาว
มะม่วงหาวก็เยอะ ถ้าเข้าไปทำแช่อิ่มได้ด้วยนะพี่ปอย
เห็นผู้ใดเนาะเฮ็ดเป็นไวน์
ทำหมักได้ดีด้วยนะคะ มะม่วงหาวก็ดกอยู่นะ
เหลือออกหลาย
โอ้ที่สวนเรามีอะไรเยอะแยะหมดเลยเนี่ย เอากระเจี๊ยบพันธุ์ใหญ่มามันก็เก็บได้เร็วนะคะ พอเร็วต้องปลูกไว้เป็น สวนเลย ว่าจะปลูกโซนไหน อันนี้นะคะก็ พี่ปอยจะทำน้ำกระได้อยู่ มันเหลือครึ่งเดียวนะคะคุณลุงตัดไปตั้งครึ่งหนึ่งนะคะกระเจี๊ยบต้นนี้ พอดีมัน
ตอนนี้มันก็มี
มีดพระมาฟันออกนะคะมาตัดออก
อยู่ในสวนนั่นก็มีแต่ก่อนต้นนั้นเลย แต่สงสัยโดนตัดทิ้ง
ตัดเขาตัดแล้วเขาบอกว่ามันกีดขวาง
แล้วมันก็ขึ้นมาใหม่
เขาบอกว่าไม่ค่อยมีใครกินก็เลยตัดคุณลุงนั่นแหละตัดออกหมดเลย อันนี้พี่ปอยกำลังเก็บกระเจี๊ยบ เดี๋ยวเราก็จะไปเอา ใบเตยด้วยนะคะ
ยอ
ทำน้ำกระเจี๊ยบใบเตย อันนี้คือต้นยอนะคะลูกยอก็มีเดี๋ยวพี่ปอยจะเก็บลูกยอ
อันนี้
พี่ปอยจะเก็บลูกยอไปทำส้มตำด้วยส่วนไหนโอเคนะคะ
ตำบักยอไม่ใช่ตำส้มตำ
ตำลูกยอนะคะพี่ปอยจะไปทำ ส้มตำลูกยอนั่นแหละ
เมื่อกี้เห็นเขาเฮ็ดไว้เนาะ
แต่ถ้ามันต้นใหญ่ๆก็ทำได้ไว้ลูกยอ
ตำเยอะ
ตามไปดูนะคะนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ลูกยอมีหลายต้นแต่มันยังไม่โตนะคะพี่ปอยก็
แต่มันสุกแล้ว
สุกแล้วแต่พอจะได้ทำตำลูกยออยู่นะคะ
ต้องเก็บ อันจะเก็บหลายเที่ยวแล้วมันหล่นหลายเที่ยวแล้ว
มันร่วงทิ้งไปเยอะแล้วเพราะว่าเราไม่ได้
เสียดาย
มีเวลาจะเก็บไปกิน
อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
ได้
เขียวๆ เอาตัวนี้ ตัวนี้สุกแล้วตัวนั้นยังเขียวๆไป
โอเค ทำส้มตำลูกยอกันนะคะ ได้แล้วก็กลับบ้านนะคะ
กินมันเอียงเนี่ย
กระถินก็เยอะนะคะเนี่ยฝักกระถิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บเนาะกระถินเนาะ
รู้สึกไม่สบาย
ตรงนี้ก็มีฟ้าทลายโจรกระชายขาวนะคะแล้วก็กะเพรานะคะ มันก็จะรกร้างหน่อยแต่มันก็ยังมีพอได้กิน
อันนี้มันกินได้เหรอ
<laughs> อันนั้น แล้วก็มาดูหงอนไก่ต้นนี้ก็บานเยอะแล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของกินพี่ปอยว่าอันนี้มันกินได้อยู่เหรอ
นี่อันนี้ที่อันนี้กินไม่ได้อันนี้เนี่ยกินได้
มันกินไม่ได้แต่เท่ค่ะอันนี้กินไม่ได้แต่เท่นะคะสวยค่ะสวย
นี่แต่อันนี้กินได้
ดูสิ
แต่ว่าต้นนี้มันออกไม่เยอะ อุ้ยไม่ลงสีดำนั่น
สวยสวยสวยเห็นไหมคะ
ไอ้สีดำนี่กินได้ไหม
ได้ค่ะอุ้ยนี่แหละ พี่ปอยรู้จักคำว่ามะม่วงหาวมะนาวโหความหมายของมันไหมมีคนผู้รู้อธิบายนะคะนี่เดี๋ยวป้าเก็บลูก
ถ้า หน่วย <laughs> ถ้าหน่วย ถ้าผลที่มันสุกก็คือ
มันจะทำให้หาวมันจะทำให้ง่วงนอน
เวลากินมันจะ ง่วงนอน แต่ถ้าอันนี้
มะนาวโหนี่ก็คือถ้าใครกินแล้ว
สดชื่นแจ่มใส ตาเขา
ตอนที่กำลังจะนอนอย่าเพิ่งกินเพราะว่ามันจะทำให้ตื่นตา
อุ้ย นี่ขึ้น ลูกใหญ่
มันจะทำให้ตาตื่นแล้วมันก็จะนอนไม่หลับ
แสดงว่าอยู่นี่
วันนี้ป้าจะเอาลูกสุกนะคะ ไปกินตอนจะนอนมันจะได้นอนหลับสบายนะคะ มะม่วงหาวไปเอาทำแช่อิ่มทำอะไรก็ดีนะ อันนี้ต้นใหม่นะคะ ต้นใหม่ต้นเก่าที่อยู่ทางโน้นก็ ไม่รู้ตอนนี้ออกลูกไหม
ต้นเก่ามันออกเป็นลมแล้วเหรอ
แต่อันนี้เป็นต้นใหม่นะคะมะม่วงหาว
ไหมมาเอาไหม
อันนี้ก็มีกระถินริมรั้วด้วยนะคะ
น้องไหมจะชิมดูอร่อยไหม
น้องไหมจะชิมดูไหม อร่อยนะคะ <laughs>
น้องไหมชอบของเปรี้ยว
แต่อันนี้ก็ไม่เป็นลูกให้สักทีเนาะ
อ่ะกินยังไง
อันนี้ก็อะไรนะทับทิม ทับทิมมีดอกตลอดแต่มีลูกด้วยเราไม่ได้มาดูเลยเวลาที่เขาโตมันเป็นยังไงนะคะ
ไม่ได้ตรงนี้ต้องไปออกประตู
นี่เสาวรสเยอะนะคะข้างในก็มีนะคะเนี่ย เมื่อสักครู่นี้ป้าถ่ายอยู่นอกรั้วนะคะ แต่นี่อยู่โซนในรั้วในบ้านค่ะ อุ้ยน้องไหมก็สนุกใหญ่เลยน้องไหมก็มา มีส่วนร่วมตลอดเลยนะคะเนี่ย
มาเร็ว
ดูน้องไหมทอง
จะไปเอาใบเตยเลย
ดูพี่ปอยเก็บ
ใช่ไหม
ใช่
กำลังเปรี้ยวพอดีเลยนะ
กำลังเปรี้ยวพอดีเอาหมดทุกลูก นี่นะคะพี่ปอยก็เก็บหลายอย่างเลยวันนี้มีโอกาสลงสวนก็ เก็บมะกอกน้ำมันต้นเล็กๆนะคะแต่ว่ามันก็มีลูกพอได้กินอยู่นะคะเนี่ย เอาใหม่พี่ปอยไม่เห็นเมื่อสักครู่นี้โอเค อันนี้พี่ปอยก็ เก็บ มะกอกน้ำนะคะ พอก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีคนกินมันจะเสียอีก
จะปอกคือคาร์บอนนี้มันจะกินได้ไหมอันนี้สุกแล้ว
เอ้ยยัง
เอาใบเตย
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเก็บไป